ก็วันนี้เราจะไปกินยำ
ร้านยำเจ๊หนึ่ง
ใช่ยำเจ๊หนึ่ง
ไปดูกันว่าเขายำอะไร
จุ่มอย่างนี้นะคะ แล้วกินเข้าไปอย่างนี้
พูดนั่งผิดที่อ่ะแล้วมามานั่งตรงไหน
อืมอืม คือทุกคนคือเอาจริงป้าสองพันอะสำหรับโบโบว่าคุ้มนะ เพราะว่าแซลมอนก็เท่าไหร่แล้วเขาจะมีเป็นกุ้งสุกกุ้งดิบ แล้วก็มีเป็นหมึกไข่ หมูยอ ไข่ปลาริวกิวข้าวโพด แล้วก็ไข่แดง มันมีเยอะทุกคนมันมีเยอะมากๆ มีหอยแครงด้วย bowkanyarat เย้ ไฮ วันนี้เราอยู่กันที่
หัวหิน
ตาลสามต้นเราไม่ได้อยู่หัวหินแล้ว
ตาลตาลตาล
เราอยู่ปรานบุรี ตาลสามต้นข้างหลังทุกคนโบจะขึ้นรูปให้ว่าโบถ่ายรูปโคซี่ใหม่ไปติง
ดกมาก
ทุกคนต้องคิดถึงลุงน้อยแน่เลยนะคะ แต่ว่า
เราบอกลุงน้อยแล้วลุงน้อยก็คือไม่ไม่อยากนั่งรถนะคะทุกคนเราก็ไม่สามารถซื้อเครื่องบินส่วนตัวให้แกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแกเลยต้องอยู่บ้านนะคะแกชอบอยู่บ้านอยู่แล้ว
ก็วันนี้เราจะไปกินยำ
ร้านยำเจ๊หนึ่ง
ใช่ยำเจ๊หนึ่ง
ไปดูกันว่าเขายำอะไร
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ รอ ในระหว่างนี้เราไปหาอะไรกินกันไหม โอเค ในระหว่างที่เรารอเจ๊หนึ่งนะคะ เราก็จะมากินหม่าล่ากัน แม่กินอะไร แม่กินไข่เจียวกับแพท
อยากกินไข่เจียว
ตอนนี้ทุกคนก็คือเทใจไปให้ไข่เจียว
เอออยากกินไข่เจียวขึ้นมา
อุ้ยแต่น่ากินมากเลยอ่ะ เป็นแบบพริกน้ำปลาอย่างเงี้ย เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ รู้ไหมว่าเราสั่งอะไรกันบ้างอะเราสั่งกันเยอะมากเลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้โบเลี้ยงทุกคนแล้วกันนะ เลี้ยงไข่เจียว อืม
กินผักด้วยกินผักด้วย
อืมอันนี้คืออะไรแม่
กระถินไง กินเป็นเหรอ
เออนะ
โอ้โห
อืมแซ่บมากเลยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ
Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, cause I just wanna shout. Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see your shortcomings. Uh, you'll be running when I raise the flag.
อะไรลอยกินเลย
อืม น้ำจิ้มจะเปรี้ยวๆไปนิดนึงแต่นี่คือไข่
เดี๋ยวไป ใครจะกินยกไปเลยเดี๋ยวเสียพรุ่งนี้
อืม อืมหม่าล่าต้องกินเป็นสามชั้นอะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรเพชรคือตรงเนี้ยเหมือนเป็นตลาดแบบย่อมๆเลยแล้วบรรยากาศดีมากทุกคนอาหารก็คืออร่อยดูหน้าตาอร่อยมากแล้วพอกินเข้าไปอร่อยจริงๆแต่นี่ยังไม่ได้กิน อร่อยเฮ้ยหม่าล่าอร่อยสิบแถมหนึ่ง อืมใครอยู่แถวนี้มากันนะทุกคนหรือว่าใครที่มาเที่ยวอ่ะแนะนำตอนเย็นๆเรามาประมาณกี่โมงห้าโมงประมาณสี่โมงอ่ะร้านเริ่มตั้งแล้ว ขายยังไงอะคะ อุ้ยงั้นเอาหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วบอกเจ๊หนึ่งจ่ายนะคะ มีเท่าไหร่คะยายเอามาให้หมดเลยมา
อย่าบอกเลยยาย อย่าบอกนะ
โอเคอะเอามาหมดเลยยายมา
อย่าบอกนะ
อ๋อหมดแล้วอันนี้หมดจริงๆ
ชอบการที่แบบเหมาหมดแล้วยายเปิดถาดออกมา
แล้วข้างในมีอีก
There's another side of you no one gets to know. Only strangers in the night. It's where you wanna go. I wonder, can I love you both? Just the way you are. It took time for me to find it out. You won't let me know at night. You turn to Gloria,
เคยช้อนไข่ไหมคะหรือเคยโดนช้อนไข่ไหมคะ
ขอท่าช้อนไข่ได้ไหมครับ
นี่ไงคะค่อยๆค่อยๆเอามือเต้าไปนะคะ ค่อยๆลงไปเบาๆเดี๋ยวสะดุ้ง แล้วก็เคาะเบาๆดูซิว่าไข่จุกไหม อ่าหยอกหยอกอ่า
และในตอนนี้เราจะได้ทำการแบ่งทุกคนอันนี้คือ สองพัน นะคะเขาบอกว่าปกติแล้วจะให้แซลมอนกี่เส้นนะจำไม่ได้
สองค่ะ
สองเส้นแต่ว่าวันนี้เราได้มาสามเส้น
เพราะว่าเราสั่งพิเศษ
ใช่เราสั่งพิเศษแซลมอนเฮ้ย อลิเราไข่แมงดาคือเราเอาทีมงานมาด้วยเราก็ต้อง
โบราณน้ำไหม
ช่วยๆกันกิน
ราดน้ำ
คือทุกคนคือเอาจริงป้าสองพันอะสำหรับโบโบว่าคุ้มนะเพราะว่าแซลมอนก็เท่าไหร่แล้วเขาจะมีเป็นกุ้งสุกกุ้งดิบแล้วก็มีเป็นหมึกไข่หมูยอไข่ปลาริวกิวข้าวโพดแล้วก็ไข่แดงมันมีเยอะทุกคนมันมีเยอะมากๆมีหอยแครงด้วยวันนี้นะคะตากล้องของเราไปไหนละ
แพง
วันนี้คือเขาแบกสังขารมาได้ก็ถือว่าบุญแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ปิ้ง
มึงเปิดมึงเปิดโคเคน
เล่นเกมตั้งหมวดหมู่ ตั้งหมวดหมู่อะไรก็ได้ขึ้นมา ตั้งสติ ตั้งสติเข้าใจไหมทุกคน
เฮ้ยสติเต็มร้อยตอนเนี้ย
พี่พูดอีกแล้ว
เฮ้ยสติเต็มร้อยตอนเนี้ย
ถ้าวันนี้กล้องสั่นๆก็แปลว่าคือตากล้องแฮงทั้งคู่นะคะทุกคน จุ่มอย่างนี้นะคะแล้วกินเข้าไปอย่างนี้
ก็นั่งผิดที่อ่ะแล้วหมามานั่งตรงไหน
อื
อาจจะต้องเอาไว้
เข้าใจแล้วทำไมคนถึงเยอะอันนี้ช่องเราคือมาทีหลังเลยนะปกติเขาดังมานานแล้วป่ะเจ๊หนึ่งอะดังมานานมากแล้วคือตอนที่เป็นกระแสก็คือคนเยอะใช่ป่ะตอนเนี้ยคนก็ยังเยอะอยู่ทุกคนดูแซลมอน
ไม่ต้องทิ้ง
โอ้โห น้ำยำแม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะน้ำยำเปรี้ยวหวานนำอันนี้คือสั่งเผ็ดสุดก็ไม่ค่อยยังไม่เผ็ดมากนะ แล้วสวบ โคตรอร่อยเลยว่ะมันเปรี้ยวหวานนำอ่ะสำหรับโบโบไม่เคยกินไอเนี่ยไม่เคยกินแบบไข่หมึกยำแบบเนี้ย แล้วบรรยากาศคือ แม่เป็นไงอ่ะ
อร่อยรสจัด
อร่อยมาก ไม่รู้รสชาติมันพอดีมากเลยอะงงเราอะทำพวกคลิปยำเยอะใช่ปะเราจะรู้วัตถุดิบแบบมันแพงนะแล้วสองพันได้ขนาดเนี้ยเอาจริงๆบอกว่าคุ้มมากเลยนะเว้ยใช่เราซื้อวัตถุดิบไปเลยเรารู้ใช่ปะวันหนึ่งเราซื้อสองสองพันอย่างเงี้ยได้เยอะกว่านี้นิดนึงก็แสดงว่าเขาอะเอากำไรน้อยมากนะ
อ่า
โหจะกินเยอะเผ็ดแล้วนะทุกคนดูแซลมอนเนี่ย
เริ่มเผ็ดละ
เฮ้ยแต่เผ็ดว่ะกินนานๆแล้วเผ็ดว่ะ
เผ็ดว่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
การันตีเลยนะเจ๊น้ำหนึ่ง
เจ๊หนึ่งเฉย
น้ำหนึ่งถ้ามันแม่น้ำหนึ่ง <laughs> การันตีเจ๊หนึ่งยำประจวบต้องมากินนะทุกคนโคตรอร่อยเอาแล้วไอ้ไอ้ตากล้องมาแล้วถ่ายไป ไปไหนมา
ขนมปังสังขยาครับ
กินให้ดูหน่อยนี่เราเป็นยังไงพีทอาการ
อาการเหมือนวิญญาณไม่อยู่กับตัว ไม่ออก
เออใช่เป็นไงฮะหลังจากที่เราอยู่ในช่องฟู้ดบล็อกเกอร์มา
เหมือนไม่อร่อยเลย อร่อยนะ
เอาดีดีเอาดี
อร่อยอร่อยจริง
แล้วทำไมหน้าเหมือนกันอะ
ๆมันอร่อยครับแต่ไส้มันน้อยไปนิดนึง
แล้วไส้รสชาติเป็นไงฮะ
เหมือนสังขยาธรรมดา
อ่ะขนมต้มคุณยักษ์แกทำเองหรือเปล่านะ
เอาทำเองสิใช้ได้ใช้ได้
อุ้ยหอมมาก โอ้โหนี่โบราณเลยนะ
โบราณนะดิ
แม่ให้กล้องดูแม่
กล้องดูกล้องดูต้องใส่น้ำตาลนะคะ
เฮ้ยแกทำเองไหมเนี่ยอร่อยว่ะ
ขนมอันนี้เป็นขนมโบราณ
ขี้เกียจวิ่ง
อืมหอมงาคั่ว
เฮ้ยจะบอกว่าอร่อยนะ อันนี้เรียกว่าขนมอะไรเฮ้ยอร่อยว่ะ
หอม ขนมเหนียว
เฮ้ยอร่อยมาก
ขนมอะไรก็ไม่รู้
สรุปใช่ขนมเหนียวปะ
ขนมเหนียวมันจะอย่างอะเนาะน้ำน้ำอะ
เฮ้ยถือว่าป้าแกทำอร่อยมากเลยอะ
อร่อยแกโบราณเลยอะ
กลับมาที่ยำเจ๊หนึ่งถามว่าวันนี้จะกินหมดไหมแต่ว่าแซลมอนเป็นโปรตีนนะคะทุกคน
บอกเลยนะ
โปรตีน
ตีเลยเหรอ
โปรตีนแม่โปรโปรตีน
มีคำไหนที่ไม่ใช่ตีนมั่งที่จะใช้แบบสุภาพอะ
อ่ะขอสำเนียงภาษาอังกฤษโปรตีนหน่อยหนึ่งสองสาม
โปรตีนโปรตีน
เย้
นั่นแหละอย่าไปเอา
อุ้ ย
มันจะสุภาพไง
ฮะ
มันจะสุภาพหน่อยอันนี้มันตีนเลยไง
หมาม้าคนไทยเขาเรียกโปรตีนถูกแล้ว
โปรตีน
<laughs> เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงตีนไปหน่อย
โปรตีน ถูกไหมโปรตีน เอาเป็นว่าใครมาประจวบสามารถมาซื้อได้นะคะเจ๊หนึ่งหรือมาอุดหนุนในตลาดนี้ก็ได้ของอร่อยหลายๆร้านอร่อย เลยไม่เราไม่ได้กินทุกร้านเนี่ยกลัวแบบเดี๋ยวร้านไหนไม่อร่อยแล้วเราไปการันตีไงแบบหลายๆร้านก็อร่อยเลยถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือ วิวหลักร้านอาหารได้ที่ไหน
บรรยากาศบรรยากาศ
ปกตินี่น่าจะได้วิวนี้เนี่ย
แล้วดูโต๊ะนั่งเราเด็ก สวยงาม
ใครมาประจวบสามารถแวะมาได้นะคะแล้วก็มากินร้านเจ๊หนึ่งได้หรือว่าจะกินหม่าล่าก็อร่อยทุกคนแล้วยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้กินนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะช่องเราขอตัวลาไปก่อนนะครั้งหน้าอยากอยากได้ให้ลุงน้อยมาด้วยถ้าเกิดวันไหนแบบไปเช้าเย็นกลับเนี้ยลุงน้อยจะมาด้วยได้แต่ว่า
ใช่ ใช่แต่ถ้ามาค้างคืนนะ
เรามาค้างกับช่องเจ๊อีกทีนึงด้วยแกก็เลย
ไม่ได้เลยไม่โหไม่ได้เลยนั้นน่ะ
ใจเย็นๆเพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะจะหลับไม่ได้เมื่อคืนแม่ยังนอนไม่หลับเลยใช่ไหม
แกไม่ชอบแบบนี้ชอบเงียบๆโอ้ไม่ได้เลยเมื่อคืน
เพราะใครร้องเพลงชี้
นี่นี่
แล้วแม่ต้องออกไปทำไง
เข้าห้องให้หมดเดี๋ยวนี้เลย
ตอนแรกผมนึกว่าหมาม้าออกมาจะให้ทิป
คิดว่าหมามาจะให้ติปไหนบอกทำอะไรกันทำอะไรกันเด็กๆทำอะไรกัน
เขาเล่นกันแล้วเขากินไอ้ไอ้ไอ้น้ำอะไรนะ
โซจู
น้ำปานะ
น้ำเปลี่ยนนิสัยอะ
เปลี่ยนไปดีหรือไม่ดี
เปลี่ยนจากสุภาพหน่อยก็กลายเป็น ไม่มีอะไรเลยบอลนางไอ
อ่ะทุกคนก็ตามนั้นนะคะสำหรับทริป
ประมาณนี้เลย
meeting ของเราในครั้งนี้
โห
อาจจะมีครั้งหน้าเราอาจจะเป็นเจ้าภาพเองเดี๋ยวดูก่อนว่าว่าครั้งไหนแต่ถ้าเราเป็นเจ้าภาพเองจะเป็นไอ้นี่เหล้าขาว
ไม่ต้อง
ทำไมนะ
มาเลยค่ะกี่กั๊กได้หมดเลย
โอเคทุกคนวันนี้ก็พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอ่ะทุกคนบ๊ายบายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายด้วยค่ะ
อีทแปดนายไป
เอามา เออไป
ไป